100 กว่ารายนะคะแบ่งเป็นผู้ป่วย 9 รายคิดเป็น 57.36% ผู้ตรวจได้กรุณามาเป็นประธานในการเปิดประชุมวิชาการในครั้งนี้นะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตรายงานของความเป็นมาของโครงการดังนี้ค่ะ กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดกรอบและแนวทางการพัฒนาระบบบริการสุขภาพในรูปแบบของ Service Plan เครือข่ายละ 5-6 ล้าน เชื่อมโยงสถานีการ เพื่อพัฒนามาตรฐานการรักษาสำคัญนะคะจึงจัดโครงการวิทยการพัฒนาศักยภาพบุคลากร พัฒนาระบบบริการให้ได้มาตรฐาน มีระบบการส่งตามเครือข่ายของ Service Plan นะคะเพื่อเพิ่ม
ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับ ท่านผู้อำนวยการสถาบันโรคทรวงอกท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่าน ท่านผู้มีเกียรติและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านเชิญมาเป็นประธานเปิดการประชุมวิชาการสัญจร เขตบริการสุขภาพที่ 1 2 3 ในโครงการวิกฤตโรคหัวใจปลอดภัยทั่วไทยนะครับ Save Thai from Heart Disease ในวันนี้แล้วเนี่ยโรคหัวใจก็คงยังเป็นปัญหา สาเหตุการเสียชีวิตด้วยกันในการ เรียกว่าอยู่ในชั้นแนวหน้านะครับ บริการที่ advance ก็ทำได้เท่าเทียมกันในอดีตที่เคยดูภาพใน service plan สาขาหลักๆให้บริการได้เป็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับที่ได้ให้ความร่วมมือในการจัดประชุมเป็นอย่างดีก็ขอให้การประชุมลุล่วงไปด้วยดีประสบความสำเร็จตามที่ได้วางไว้แล้วผมขอเปิดการประชุมณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่านประธานในพิธีนะครับท่านที่สองขอเสียงปรบมือดังๆเลยนะครับท่านผู้บริหารของเราด้วย ต่อไปขอบคุณ ทดสอบ นะสื่อมวลชนพี่น้องสื่อมวลชนจังหวัดน่านที่เคารพทุกท่านนะครับณบริเวณที่ตรงนี้นะครับก็จัดเป็นการแถลงข่าวนะครับการประชุม วิชาการสัญจรเขตสุขภาพที่1 2 และ3นะครับ
กระทรวงสาธารณสุขนะครับโดย สถาบันโรคทรวงอกกรมการแพทย์นะครับร่วมกับทางกระทรวงแล้วก็ทาง เขตสุขภาพที่ 1 รวมถึง โรงพยาบาลในภาคเหนือทั้งหมดนะครับก็เป็นเขตสุขภาพที่ 1 เขต 2 แล้วก็ 3 นะครับที่ได้ร่วมกันมาจัดการประชุมวิชาการด้านโรคหัวใจสัญจรนะครับ ที่จังหวัดน่าน ในพื้นที่ของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นต่อไปครับ
โครงการที่กระทรวงสาธารณสุขให้ความสำคัญเป็นโครงการที่ดำเนินการต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ปี 2000 นอกจากนี้สถาบันโรคทรวงอกเองก็ยังได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ในการดูแลฐานข้อมูลของผู้ป่วย โรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน โดยเป็น ผู้รวบรวมข้อมูลที่เป็นศูนย์กลางของประเทศนะครับ แล้วก็มีหน้า
จังหวัดน่านของเราเนี่ยเป็น จะมีโรงพยาบาล ทั่วไปนะครับ ซึ่งจะมีข้อจำกัดในศักยภาพในการรักษาโรคหัวใจขาดเลือดนะครับในช่วงหลังนี้ได้มีการพัฒนา ดีขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีภาวะโรคหัวใจขาดเลือดบางอย่างที่อาจจะต้องส่งไปที่โรงพยาบาลที่ศักยภาพสูงกว่านะครับ ในส่วนของเขตเราเนี่ยเขตสุขภาพที่1นะครับเราก็จะส่งไปที่โรงพยาบาลศูนย์ลำปาง นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นโรคที่ซับซ้อนกว่านั้นก็จะส่งไปที่โรงพยาบาลมหา
สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนค่ะ ก็ดังที่ทราบนะคะว่าโรงพยาบาลน่านเนี่ยได้พัฒนา ห้องปฏิบัติการสวนหัวใจและหลอดเลือดตั้งแต่ปีเราเปิดตั้งแต่ปีต้นปี 63 นะคะค่ะซึ่งไอ้เครื่องสวนหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยก็ได้รับพระราชทานจากในหลวงร.10นะคะนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงนะคะที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของและก็ดูแลพี่น้องประชาชนของเรานะคะก็หลังจากที่ในอดีตเนี่ยอัตราตายของโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดแบบเฉียบพลันเนี่ยจะมีสูงถึงประมาณ 15% นะคะคือ100 คนเนี่ยจะมีอัตราตาย 15 คนนะคะหลังจากตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ได้รับเครื่องสวนหัวใจมาจากพระราชทานมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถทำการรักษาได้ก็ลดอัตราตายเหลือแค่เพียง 10 นะคะ 10% คือก็สามารถรักษาชีวิตผู้คนได้อีก 5 คนใน100 คนนะคะหมายถึงนะคะซึ่งก็พวกเราชาวจังหวัดน่านโรงพยาบาลน่านนะคะก็พร้อมที่จะช่วยกันดูแลนะคะพี่น้องประชาชนนะคะก็ดังที่หลายท่านได้กล่าวไปนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
นา